เรื่องละครค่ะเมื่อคืนเพิ่งจบไปหมาดๆเลย ดูไปก็แบบตอนแรกก็มีน้ำตานะ
อ่า
ร้องไห้สงสารแบบเอ๊ะจะฟื้นไหม
ครับ
เออทุกคนก็พยายามร้องเพลงแบบว่าให้กระตุ้นให้ฟื้นให้จำได้ให้อะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ
เออ
แต่ว่าสุดท้ายพอฉากที่อวสานจริงๆเนี่ยนะโอ้โหยิ้มกันแก้มปริเลยเนี่ยนะคะ
ครับ
แฟนๆหลายคนค่ะลุ้นตัวโก่งมากๆ อย่างที่บอกว่าตอนแรกๆนี่คือร้องไห้เพราะว่าลุ้นจากให้หายอาการป่วยไง
เออ ฮะ
เออแล้วก็
สุดท้ายก็ สมหวังหรือเปล่านะฮะสมหวังดิฮะ
ค่ะ สมสิจบไปแล้ว
สมหวังอยู่แล้วนะฮะพอพอจบไปแล้วนะครับอ้าวงานนี้นะฮะคุณหนูมาวินแล้วก็กีวี่ก็คือคุณกั้งวรกรแล้วก็เต้ทีทัศน์นะครับก็เลยขอขอบคุณบรรดาแฟนคลับที่ติดตามชมละครแล้วก็ร่วมสนุกจากการตอบคำถามท้ายละครนะครับนี่ฮะด้วยการจัดงาน
ค่ะ
Meet and Greet ท้าดวลในกิจกรรมเล่นเกมตีเทนนิสเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาฮะขอบอกเลยดูภาพ
ค่ะ ว้าวเอส เอส
นี่คือสนุกเอ้ย
อุ้ย
สนุกสุดเหวี่ยงมากนะฮะทั้งบรรดาแฟนคลับแล้วก็สองหนุ่มนี่สนามเขาเปียกด้วยนะฝนตกก็ไม่หวั่นนะ
เอาเปียกนะ นี่เวลาฟาดแรงๆตีเทนนิสต้องแบบมีเสียงอัสอย่างนี้นะถึงจะแบบรู้สึกใช่
แบบนักเทนนิสระดับโลกใช่ไหม
รู้สึกจะไปได้ไกลมากนะคะอ่ะไปฟังเสียงค่ะ
เดี๋ยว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 แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยว เดี๋ยวผมมีข้อสงสัยแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวฟังเฮ้ยหยุดก่อน มีข้อสงสัยว่าเมื่อกี้ให้ตีทีละคนเนี่ยครับ เมื่อกี้คุณโยนแบบปัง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 อะไรไม่เข้าใจ
เสมอเสมออย่างนี้ดีกว่ามันเป็นสองเกมเองมีแค่สองเกมเองก็ชนะเท่ากัน
เสมอ ครับ อืม สิ่งที่สำคัญไม่ใช่แพ้ชนะเพราะว่าเรามาร่วมสนุกกับคนดูที่ดูละครทอฝันกับมาวินนะ
ครับ ถูกต้อง
ครับผมแน่นอนว่าเราได้เล่นละครไปแล้ว แล้วก็พอได้มาเจอเหมือนแบบว่าแฟนๆละครของเราหรือว่า feedback ได้ฟัง feedback เงี้ยก็รู้สึกดีเป็นธรรมดาครับผม
ครับ
นี่โอ้โหเมื่อกี้ตัวเล็กวิ่งเร็วมากเลยเนาะ คือถ้าตัวใหญ่ๆอ่ะวิ่งแล้วต้องโค้งอย่างเงี้ยเหมือนจะเหมือนจะหลุดโค้งยังไงไม่รู้
เออ
แต่ตัวเล็กนี่ดูกำลังดีมากเลยนะคะ
ฮะ
<laughs> แล้วก็นี่ค่ะปิดท้ายความสนุกสุดฟินนะคะ ด้วยมินิคอนเสิร์ตแบบ Exclusive เลยจากสองหนุ่มกั้งแล้วก็เต้นั่นเองนะคะ
ครับ
นำเพลงเพราะๆค่ะอย่างเพลงของเธอลาลานะลาลาลาอย่างเงี้ยแล้วก็เพลงด้วยมือของเธอค่ะร้องให้แฟนๆได้ฟังกันอย่างจุใจอีกด้วยค่ะ
<laughs>
ลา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  ลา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  ขอเพียงเธอได้จดจำไว้ เธอคนเดียวมาปลอบโยนใจที่อ่อนล้าเธอมาเป็นดัง ที่สดใส ทุกสิ่งฉันก้าวผ่านไป โบทำอะไร สุดยอดสุดยอด
ก็สนุกสนานดีค่ะแล้วรู้สึกว่าเป็นกันเองหล่อนิสัยดีน่ารักค่ะ แล้วก็ friendly กับแฟนๆ
ต้องบอกกันเลยว่าเป็นละครน้ำดีมากจริงแล้วก็สะท้อนสังคมชอบกั้งวรกรเพราะว่าการแสดงเนี่ยพูดเลยว่าเรื่องแรกการแสดงเนี่ยดีมากคือแบบว่าทำให้คนอินแล้วก็เข้าใจในบทในสิ่งที่เขาต้องการที่จะถ่ายทอดแล้วคือไม่ว่าจะเป็นร้องไห้คือร้องไห้แบบร้องไห้จริงๆไม่ได้เค้นออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นละครที่เป็นวัยรุ่นนะคะก็เริ่มแรกก็สนุกแล้วก็อย่างหนึ่งมันสะท้อนสังคมในเรื่องของการเลี้ยงดูอะค่ะว่าแต่ละครอบครัวเลี้ยงดูลูกยังไงแล้วก็ตอนท้ายๆก็จะแบบมีโรแมนติกด้วยแล้วก็มีดราม่าด้วยแล้วก็น้องๆก็แสดงเก่งมากค่ะ
เราก็รู้สึกใจหายเหมือนกันจริงแล้วเหมือนกันเพราะว่าพอเป็นละครเรื่องแรกที่เราเหมือนทุ่มเทตั้งหกเดือนถ่ายไปอย่างเต็มที่
ครับ อืม ใช่ ก็ขอบคุณมาก ๆ ครับที่ติดตามทอฝันกับมาวินนะครับเวอร์ชันนี้
ครับผม
สนุกกันไหมล่ะอ่า
อ้าวเป็นไงล่ะ
นี่แฟนๆก็การันตีเลยนะฮะว่าคุณกั้งนี่เล่นละครเรื่องแรกนี่ถือว่าเก่งมากเลย
อืม เก่งนะคือแบบโอ้โห
เออ
บทร้องไห้ก็เยอะมากด้วยอ่ะ
จริง
ขนาดเราเป็นผู้หญิงรู้สึกว่าโหถ้าร้องไห้เยอะขนาดนี้ต้องแอบแบบมีน้ำตาไม่ออกบ้างอ่ะ
เออแต่คุณกั้งนี่
แต่เขาร้องเยอะอ่ะ
มาเต็มเลยนะฮะ
ไหนออฟลองร้องไห้ให้ดูสิ
ตอนนี้เลยเหรอไม่ได้
เป็นนักแสดงอ่ะห้าสี่สามสองต้องได้เลยนะ
ผมเป็นพิธีกรอยู่
เอาละเหรอ โอเค